เป้าหมายชีวิตเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับการแสวงหา และมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสวงหามาจากที่ที่ไกลเกินไปกว่าในหัวใจของเราเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้น มาจากการกระทำของตัวเรา ตัวเราสามารถเลือกได้ว่าอยากให้อะไรเกิดขึ้นในชีวิต คนสำเร็จเขามีนิสัยแบบไหน การมีวินัยในตนเองคือการที่เราสามารถทำสิ่งที่จำเป็นต้องทำแม้ว่าจะไม่อยู่ในอารมณ์ที่อยากทำก็ตาม ถ้าเราเป็นคนที่มีวินัยในตนเอง เราจะสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จได้ วินัยไม่ได้หมายถึงกฎเกณฑ์หรือระเบียบข้อบังคับของกลุ่มเท่านั้น แต่หมายถึงกฎเกณฑ์หรือระเบียบวินัยของตนเองด้วย จุดหมายของวินัยที่แท้จริง เพื่อให้ทุกคนเกิดความต้องการที่จะทำสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์แก่สังคม ทำด้วยความต้องการที่จะทำไม่ใช่การโดนบังคับให้ทำ วินัยที่ดีจึงเกิดจากแรงผลักดันภายในมากกว่าแรงบังคับจากภายนอก วินัยคือการทำอย่างทุ่มเทจนกว่าจะบรรลุเป้าหมาย ถ้าไม่มีวินัยเราจะไม่มีหลอดไฟใช้ ไม่มียาเพนิซิลลินสำหรับรักษาอาการติดเชื้อ เพราะว่าเพราะกว่าจะประดิษฐ์หลอดไฟหรือค้นพบยาเพนิซิลลินได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย วินัยคือบางสิ่งบางอย่าง วินัยคือบางสิ่งบางอย่างนี้เราต้องทำทุกวันไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ เช่น เราอยากมีสุขภาพดีก็ต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกายสม่ำเสมอหรือถ้าต้องการเล่นดนตรีให้เก่งก็ต้องฝึกซ้อมทุกวันเป็นต้นวินัยจึงมีความหมายมากกว่าระเบียบหรือข้อบังคับ และมีความหมายอย่างมากต่อการพัฒนาชีวิต หากเราเข้าใจว่าวินัยเป็นสิ่งดีงาม เราย่อมต้องการที่จะฝึกฝนตัวเองให้เป็นผู้มีวินัย จนสามารถใช้วินัยนั้นเป็นเครื่องมือในการทำงานจนบรรลุเป้าหมาย และสร้างความสำเร็จอย่างที่เราต้องการ การมีวินัยต่อตนเองจะช่วยสร้างทัศนคติในการจัดการสิ่งต่างๆ รอบตัวให้มีประสิทธิภาพและเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ทำให้รู้ว่าอะไรควรทำ ไม่ควรทำ อะไรทำได้ ทำไม่ได้ ซึ่งทัศนคตินี้ที่สร้างความแตกต่างให้แต่ละคน เมื่อเรามีวินัยเราจะได้ประโยชน์อะไร หนึ่ง ช่วยให้เรามีพฤติกรรมที่เป็นระเบียบ สอง ช่วยให้เรามีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง สาม ช่วยเสริมสร้างความเจริญก้าวหน้าให้ตัวเอง สี่ ช่วยสร้างความสามัคคีปรองดองในสังคม ห้า ช่วยส่งเสริมประชาธิปไตย เมื่อความมีวินัยผสมเข้ากับการมีความอดทน ความอดทนคือความเข้มแข็ง ความหนักแน่นในการควบคุมอารมณ์จิตใจ รวมทั้งร่างกายให้สามารถเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆได้ การที่บุคคลจะทำงานสำเร็จลุล่วงไปได้ นอกจากการมีวินัยในตัวเองแล้ว การฝึกฝน ความอดทน มีความภาคเพียรและความพยายาม เป็นอีกแรงสนับสนุนให้งานประสบความสำเร็จได้ การฝึกความอดทนมีหลายอย่าง เช่น อดทนต่อความลำบาก อดทนต่อความทุกข์ อดทนต่อความเจ็บปวด อดทนต่อสิ่งยั่วยุต่างๆ เป็นต้น วิธีในการพัฒนาวินัยในตนเอง ด้วยแบบฝึกหัดสี่ข้อต่อไปนี้ ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดเพื่อสร้างวินัยในตนเองและความอดทนมุ่งมั่น หนึ่ง สถานการณ์ไหนในชีวิตที่เรามักจะขาดการมีวินัยในตนเองมากที่สุด การที่เรารู้ว่าช่วงเวลาไหนที่เราขาดวินัย เราจะสามารถปรับเปลี่ยนหรือแก้ไขสถานการณ์นั้นเพื่อให้เราสามารถพัฒนาความมีวินัยในตนเองต่อไปได้ สอง เมื่อเรามีวินัยในตนเองเพิ่มขึ้น เราจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง คำถามนี้จะช่วยให้เราเห็นประโยชน์และความสำคัญของการมีวินัยมากยิ่งขึ้น เมื่อเราเห็นประโยชน์ เราจะอดทน มุ่งมั่น ที่จะยังคงทำมากขึ้น ตัวอย่างเช่น ถ้าเราทำการบ้านเสร็จ เราจะมีเวลาได้ทำในสิ่งที่ชอบ ถ้าเราจดจ่อ มีสมาธิในการทำการบ้าน เราจะทำการบ้านเสร็จเร็ว เวลาจะได้ทำอย่างอื่นก็มีมากขึ้นด้วย สาม สิ่งใดที่เราคิดว่าถ้าลงมือทำแล้วจะเป็นก้าวแรกของการบรรลุเป้าหมายในชีวิต ก้าวแรกเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เมื่อเรารู้ว่าอะไรที่เราทำแล้ว จะเป็นก้าวแรกที่จะพาเราไปสู่เป้าหมาย ให้ลงมือทำสิ่งนั้น เพราะนั่นคือเข็มทิศที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จได้ เช่น ก้าวแรกของการมีเงินเก็บ คือการออมเงินวันละเล็ก วันละน้อย และออมอย่างสม่ำเสมอ เมื่อนานไปเราจึงพบว่าเรามีเงินเก็บแล้ว ถ้าไม่มีวินัยที่จะเก็บเงินตั้งแต่วันนั้นก็จะไม่มีเงินเก็บสักที สี่ แผนและสิ่งที่ทำคืออะไร เขียนแผนและสิ่งที่ทำออกมาใส่กระดาษ ใส่กำหนดวันที่ที่จะทำให้ชัดเจน การมีแผนและกำหนดวันที่ชัดเจน จะช่วยให้เราไม่หลงทาง เหมือนมีคู่มือติดตัว เราจะเห็นพัฒนาการความก้าวหน้าของงานและมีกำลังใจว่าสิ่งที่เราอดทนมุ่งมั่น พยายามทำ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็จะมีมากขึ้นแบบฝึกหัดทั้งสี่ข้อนี้จะช่วยให้เราเห็นว่าสถานการณ์ไหนในชีวิตที่เรามักจะขาดวินัยและเราจะเพิ่มวินัยให้ตัวเองได้อย่างไร หากเราฝึกตนเองให้เป็นคนมีวินัยเชื่อได้ว่าทุกๆคนจะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอน ประสิทธิภาพสูงสุดจะเริ่มเกิดขึ้นเมื่อคนมีความรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเองและต่อทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ